ทราบไหมครับว่าหลังจากที่ตัดกิ่งตอนกำยานมาแล้วเนี่ย ต้นบอสเวเลียเนี่ยสักประมาณสัก ห้าวันถึงเจ็ดวันเนี่ยเป็นอาการที่พักฟื้นนะครับอ่าก็คือ จะมีใบอ่ะจะต้องทิ้งไปเขาจะทิ้งเองของเขานะครับก็คือใบถ้าทิ้งใบปุ๊บลักษณะมันก็จะออกสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับพอเราจับจับปุ๊บมันก็จะร่วงไปเองนี่คือการทิ้งใบแต่คราวนี้เนี่ยที่ปลายยอดเนี่ย จะออกยอดใหม่ออกมาทันทีเลยนะครับเนี่ยก็คือจะเริ่มแตกออกมาแล้วนุออกมานี่นะประมาณสิบวันนะครับ ห้าถึงสิบวันห้าวันนี้จะเริ่มเห็นชัดเจนก็คือทิ้งใบ บางต้นนี่ถ้ารากน้อยๆหน่อยก็จะทิ้งใบแบบโหดมากนะครับแบบนี้นะแต่ว่าจะแตกยอดออกมาให้เราเห็นกันตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะมียางออกมาด้วยแต่ว่าก็ยางก็แห้งสีขาวซะแล้วนะครับก็จะประมาณนี้เพราะว่า เขาจะชะงักอยู่ช่วงหนึ่งที่เราตัดมา พอตัดมาปุ๊บจะทิ้งใบแต่ว่ายอดพวกนี้เนี่ยเขียวๆที่เห็นเนี่ยเหลือนะครับเหลือทุกกิ่งเลยแต่ว่าไอ้ใบที่เหลืองๆเนี่ยจะร่วงหมดนะครับลักษณะเขาจะร่วงทิ้งไปเลยแล้วก็ทิ้งใบไปเลย นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นก็คือเนี่ย ใบพวกนี้สีเหลืองๆเนี่ย ก็จะทิ้งตัวไปนะครับเพราะว่าตกใจหรืออะไรก็แล้วแต่ จะใช้เวลาพักฟื้นประมาณสิบวันถึงสิบห้าวันหลังจากสิบห้าวันใบ ที่ร่วงก็จะทิ้งใบลงหมดแล้วก็จะกลับมาขึ้นมาเป็นปกติต่อไปไม่ต้องตกใจช่วงนี้โตเร็วมาก นะครับโตไวมากอย่างเงี้ย ก็คือตัวนี้เป็นบอสวาเลียคาตาเลียมีอยู่สองกิ่งที่ตัดมากิ่งเล็กมาก แต่ว่าไม่ค่อยมีรากเพราะว่าเหมือนกับว่าตุ้มตอนมันโดนน้ำไปเยอะ แล้วก็น้ำมันขังอยู่ในตุ้มตอนแล้วทำให้มัน ไม่ไม่ออกรากแล้วนะก็เลย แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าพวกนี้ไม้พวกนี้ไม่ต้องการน้ำขังแต่แห้งๆได้แห้งๆนะถ้าเป็นตุ้มตอนที่แห้งๆมันจะเจ๋งมากเลยมันจะออกรากมาแบบฟูมากเลยแบบแน่น แน่นตุ้มเลยนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งที่เป็น เอาออกมาชำไว้เมื่อประมาณห้าวันถึงเจ็ดวันที่แล้วเนี่ยนะประมาณนั้นนะเพราะว่าลุงทำคลิปไว้แล้วแต่จำไม่ได้ว่ากี่กี่วันแล้วนะแต่ก็อย่างที่เห็นก็คือทิ้งใบก่อนอันดับแรกตัวนี้ก็คือบอสวเลียซาก้านะครับเป็นบอสวเลียอันดับหนึ่งของโลกที่ประกาศชื่อออกมานะครับว่าเป็นบอสวเลียเป็นพืชตระกูลบอสวเลียแล้วก็มีสรรพคุณแล้วก็มี ความเชื่อมโยงกับศาสนาและวัฒนธรรมต่างๆแม้แต่การรักษาโรคในด้าน การแพทย์ นะครับก็คือ ลุงสะสมแล้วก็ศึกษาเรื่องนี้มา จนเกิดความรักและความศรัทธาในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เลยมันเกิดเป็นแปลงเล็กๆของเราก็คือสองร้อยตารางวาสองร้อยตารางวาเนี่ยก็จะใส่กระถางให้แปดนิ้วแล้วก็เลี้ยงให้โตแล้วก็ดูว่ามันจะเจริญเติบโตยังไงมันอยู่ร่วมกันได้ยังไงอีกอีกส่วนหนึ่งที่เป็นกระถางเล็กๆก็จะมีเพื่อนๆที่จองไว้ก็จะแบ่งขายออกไปแต่ว่ากระถางใหญ่ก็จะเก็บไว้แล้วก็จะทำเป็นอ่าจะทำเป็นแถวเรียงนะครับเพื่อที่จะดู ดูแล้วก็ปรุงดินให้เหมาะสมว่าทดลอง